และสำหรับคลิปในวันนี้ครับจะพาไปดูการ์ดใหม่อีกหนึ่งใบของเกม Marvel Snap ที่เราได้ในสัปดาห์นี้นะครับการ์ดที่เราได้จากกิจกรรม High Voltage ครับอย่างการ์ดที่มีชื่อว่า The First Ghost Rider ครับผมจะพาไปดู deck meme นะครับที่ทำ win rate ได้ไม่น่าเชื่อนะครับในการที่ผมเล่นในไลฟ์เมื่อครั้งก่อนๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่า deck นี้มีวิธีการเล่นยังไงนะครับแล้วก็ deck นี้มันเก่งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันทั้งหมดภายในคลิปนี้ได้เลยครับผม แน่นอนครับต้องเริ่มที่ความสามารถของการ์ด The First Ghost Rider ก่อนนะครับหรือเรียกว่า Ghost Rider คนแรกนะครับ Ghost Rider คนแรกนะครับเป็นการ์ด2 Energy นะครับพลัง 5 นะครับความสามารถเปิดตัวครับเมื่อลงการ์ด Ghost Rider คนแรกแล้วนะครับจะทิ้งการ์ด1ใบครับที่มีพลังต่ำสุดในมือของเราครับแล้วการ์ดใบนี้นะครับจะถูกลดพลังต่อสู้ครับตามจำนวนพลังต่อสู้ของการ์ดใบนั้นที่ถูกทิ้งไปนะครับผมสรุปเรื่องวิธีการทิ้งหรือ mechanic การทิ้งของ The First Ghost Rider คนนี้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทิ้งการ์ดที่มีพลังต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 1 หน่วยขึ้นไปนะครับเป็นเท่าไหร่ก็ตามนะครับจะเอาพลังต่อสู้ของการ์ดที่ถูกทิ้งไปนั้นนะครับนำมาลบกับพลังของ The First Ghost Rider ครับยกอย่างเช่นถ้า The First Ghost Rider นะครับทิ้งการ์ดที่มีพลัง 5 หน่วยนะครับThe First Ghost Rider ก็จะถูกลบพลังลง 5 หน่วยเป็น2 Energy พลัง0ทันที แต่ถ้าการ์ดใบนี้นะครับทิ้งการ์ดที่มีพลังต่อสู้0หน่วยนะครับหรือการ์ดที่มีพลังต่อสู้เป็นการติดลบนะครับการ์ดใบนี้นะครับก็จะไม่ถูกลบพลังต่อสู้นะครับก็จะกลายเป็น2 Energy พลัง 5 หน่วยเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเล่นการ์ดใบนี้ที่ดีนะครับเราควรจะเอามาทิ้งการ์ดที่มีพลังต่อสู้0หน่วยนะครับหรือเอามาทิ้งการ์ดที่มีพลังต่อสู้ติดลบนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็น2 Energy พลัง 5 ยืนอยู่บนบอร์ดแข็งๆเลยนะครับสำหรับ deck ในวันนี้นะครับเป็น deck ที่ผมดัดแปลงมาจากสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับก็จะเป็น deck meme หน่อยนะครับเป็น deck Toxic Discard Junk นะครับรวมกัน 3 อย่างนะครับรวมเรื่องของการ Toxic นะครับรวมถึงการ Discard นะครับรวมเรื่องของการ Junk นะครับเรามาดูกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ Discard หรือการทิ้งการ์ดครับแน่นอนครับประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ The First Ghost Rider นะครับและเป้าที่เราจะทิ้งกันในวันนี้นะครับจะมี 3 เป้าด้วยกันนะครับเรียงอันดับมาตามนี้นะครับอันดับแรกคือ Hobgoblin ครับเป็นพลังลบ8นะครับ อันดับ 2 เป็นตัวของ Green Goblin นะครับ พลังลบ3นะครับ แล้วก็อันดับ 3 เป็น Cassandra Nova ครับ พลัง0นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้ง 3 ใบนี้ถ้า The First Ghost Rider ทิ้งลงไปนะครับ The First Ghost Rider ก็จะไม่ถูกลบพลังต่อสู้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราใช้การ์ดใบนี้ครับ Ghost Rider คนปัจจุบันนะครับ4 Energy พลัง 5 คนนี้นะครับ เมื่อเปิดตัวนะ จะนำการ์ดที่ถูกทิ้งไป 1 ใบนะครับ กลับขึ้นมาบนสนามนะครับ ในเลนเดียวกับ Ghost Rider นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเราทิ้งพวก Goblin ลงไปนะครับ Ghost Rider ตัวนี้ก็จะ ดึง Goblin กลับมาแล้วก็บินไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเราทิ้งเป็นตัวของ Cassandra Nova ไปนะครับ Ghost Rider คนนี้นะครับก็จะชุบ Cassandra Nova มานะครับแล้วก็ buff พลังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นนะครับในส่วนของการ discard จะมีแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทิ้ง Goblin ไปนะครับก็จะเลือกลง Ghost Rider ในเลนที่อีกฝั่งนะครับยังไม่เต็มเลนนะครับเพื่อให้ Goblin บินไปอุดเลนของอีกฝั่งให้เต็มได้นะครับทีนี้มาส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของการ junk นะครับก็คือการส่วนของการโยนขยะเข้าไปแน่นอนครับนอกจาก Goblin 2ใบนี้นะครับเรายังประกอบไปด้วยการ์ดอย่างเซรีนครับเซรีนเนี่ยเป็นการ์ด1 Energy พลัง2นะครับความสามารถเปิดตัวก็คือ จะทำให้การ์ดที่มีพลังต่อสู้ต่ำสุดในมือของฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามนะครับถูกลบ3พลังต่อสู้ครับวิธีการเล่นเซรีนเนี่ยนะครับสำหรับฝั่งเรานะเราจะเซรีนมาลดพลังของกอบลินของเราครับจาก Green Goblin พลังลบ3จะกลายเป็นพลังลบ6ครับจาก Hobgoblin จากพลังลบ8กลายเป็นลบ11นะครับแล้วเมื่อเวลาที่เราเล่นกอบลินเองนะครับด้วยวิธีการเล่นปกติ หรือใช้ตัวของ The First Ghost Rider ทิ้งและให้ Ghost Rider ชุบขึ้นมาเพื่อให้บินไปอย่างเงี้ยนะครับทั้ง Goblin หรือ Hobgoblin นะครับก็จะถูกลบพลังต่อสู้ เพิ่มเติมจากตัวของเซรีนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเซรีนเนี่ยจะเป็นลบพลัง 3 พลังต่อสู้ของการ์ดในมือฝั่งตรงข้าม 1 ใบทำให้การ์ดของฝ่ายตรงข้ามนะครับเล่นได้ยากขึ้นนะเพราะถูกลบพลัง 3 หน่วยนะครับและถ้าอีกฝั่งไม่เล่นการ์ดที่ถูกลบพลังจากเซรีนนะครับเราก็จะมีการ์ดใบนี้ครับคือ Dr. Octopus ครับ4 Energy พลัง 8 นะครับเป็นการ์ดเปิดตัวนะจะดึงการ์ดที่มีพลังต่อสู้ต่ำสุด 1 ใบในมือฝั่งตรงข้ามครับลงมายังพื้นที่ที่ Dr. Octopus อยู่ครับซึ่งถ้าอีกฝั่งไม่เล่นการ์ดใบนั้นนะที่ถูกเซรีนลบพลังต่อสู้ลง 3 หน่วยนะครับเราใช้ Dr. Octopus นะครับดึงลงมาได้นะครับการ์ดอีกฝั่งก็ถูกขัด combo ประมาณหนึ่งนะครับดึงการ์ดที่มีพลังต่อสู้ต่ำๆซึ่งบางทีเนี่ยก็จะเป็นพลังติดลบเหมือนกันนะครับดึงลงมาซึ่งก็จะทำให้อีกฝั่งนะครับเล่นได้ยากขึ้นแล้วทำให้เลนของอีกฝั่งนั้น weak ลงนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ toxic หรือคือการลดพลังครับเราก็จะมีการแต่ฮาร์สมาร์นะครับที่ลดพลังของการ์ดทุกใบนะครับในเลนทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้าม ซึ่งจะเห็นว่าเรามีการดึงการ์ดฝั่งตรงข้ามลงมาหลายๆใบ มีการเล่นกอบลินนะครับไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ฮาร์สมาร์นะครับฝั่งตรงข้ามจะถูกติดลบมากกว่าเรานะครับมีการ์ดอย่างสกอร์เปียนนะสกอร์เปียนก็จะทำให้การ์ดบนมือฝั่งตรงข้ามทั้งหมดลดพลังต่อสู้ลง1หน่วยนะครับการ์ดอย่างคาสเซนดาโนวานะครับที่จะทำให้การ์ดในของอีกฝั่งทุกใบนะครับลดพลังลง1หน่วยนะครับแล้วก็จะมีการ์ดอย่างลาฟี่ครับซึ่งทำให้การ์ดทุกใบใน location นั้นนะครับทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามนะครับถูกลดพลังลง1หน่วยนะครับแล้วพลังทั้งหมดนั้นมาบวกให้กับลาฟี่นะครับก็เป็นการ์ดที่เก่งนะโดยเฉพาะเวลาที่เราอุดอีกฝั่งหนึ่งให้เต็มเลนแล้วนะครับลาฟี่ลงมาเนี่ยนะครับก็สามารถดูดพลังอีกฝั่งหนึ่งให้ตัวเองเต็มได้เลยนะครับทำให้เราแบกเลนนั้นได้สบายๆนะครับถือว่าเป็น win condition รองใบหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวของลาฟี่แต่ win condition หลักของเราก็คือ Ajax ครับเพราะว่า Ajax นั้นจะบวกพลังต่อสู้นะครับตามจำนวนการ์ดที่ถูกลดพลังในสนามนะครับทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นการ์ดต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นว่าด้วยการที่เรามีการ์ดลดพลังเยอะครับทั้งฮาร์สมาร์นะครับทั้งสกอร์เปียนนะครับทั้งคาสเซนดาโนวาแล้วก็ทั้งลาฟี่นะตรงนี้ช่วยเพิ่มพลังของ Ajax ให้สูงขึ้นไประดับ 10 หน่วยถึง 20 หน่วยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเล็กนี้นะครับเราจะมีการชนะประมาณทั้ง2เลนเป็นหลักนะครับเลนหนึ่งเราใช้ Ajax ชนะนะครับโดยการที่ลดพลังของการ์ดฝั่งตรงข้ามให้เยอะรวมถึงลดฝั่งเราด้วยนะครับเราให้ Ajax แบกเลนใน1คนเลยนะครับใน1คน1เลนไปเลยนะครับและอีกเลนหนึ่งนะอาจจะใช้พวก Ghost Rider นะครับส่งพวก Goblin ไปอุดนะครับแล้วก็มีพวก Luffy นะครับปิดท้ายเลนนั้นๆนะครับหรือบางทีดึงใช้ Dr. Octopus ดึงการ์ดที่พลังต่ำๆของอีกฝั่งลงมาได้นะครับซึ่งทีนี้นะครับไอตัวจุดเด่นของ The First Rider เนี่ยผมมองว่ามันคือ value นะครับ combo ง่ายๆของ The First Rider เนี่ยตัวนี้ใช้2 Energy พลัง 5 ถูกต้องไหมครับส่วน Ghost Rider ใช้4 Energy พลัง 5 จะเห็นว่าการ์ด2ใบนี้รวมกันเนี่ยคือเราใช้ทั้งหมด 6 Energy แล้วเราจะได้พลังบนบอร์ดเพิ่มมา 10 หน่วยถูกต้องไหมจาก Ghost Rider 5 หน่วย และจาก The First Rider อีก 5 หน่วยนะครับแต่ 6 Energy เนี้นะครับมันไม่ได้เป็นแค่พลัง 10 หน่วย เราสามารถที่จะส่ง Goblin บินไปอีกฝั่งได้ทำให้เลนของอีกฝั่งพลังลดลงไป 8 หน่วยนะครับหรือถ้าเกิดโชคดีนะเซรินใส่ Hobgoblin นะ Hobgoblin กลายเป็นพลังลบ 11 หน่วยแล้วบินไปฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะกลายเป็น value ที่สูงถึงการเล่นแค่ 6 Energy นะครับเล่นการ์ดแค่ 2 ใบ 6 Energy แต่ทำ value นะครับฝั่งเราถึง 10 หน่วย และทำฝั่งตรงข้ามลบไป 11 หน่วย เห็นไหมจะเห็นความแตกต่างของ value ตรงนี้มันจะสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย The First Rider เนี่ยก็จะมี value สูงขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเรามี partner ดีๆ อย่าง Ghost Rider คนปัจจุบันเข้ามานั่นเอง นอกจากนี้ครับ The First Rider นะครับ ถ้าเป็นอาทิตย์นี้นะ คุณสามารถเอาไปเล่นกับคอนชูได้นะครับ เอา The First Rider ไปทิ้งการ์ดอย่าง Iron Man นะครับ ไปทิ้งการ์ดอย่างกอนะครับ แล้วให้คอนชูชุบขึ้นมาเป็นพลัง 12 หน่วย แบบนี้ก็จะเก่งเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ deck นี้เป็น deck meme นะครับผมก็จะไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณขาดใบนี้คุณสามารถใส่ใบไหนแทนได้นะครับผมคิดว่าถ้าคุณขาดใบใดใบหนึ่งนะคุณไปเล่น deck อื่นดีกว่าหรือความเป็นจริงนะครับต่อให้คุณมีครบทั้ง 12 ใบตามนี้นะผมก็แนะนำว่าไปเล่น deck อื่นที่เก่งกว่านี้ดีกว่าครับมันมี deck tier 1 tier 2ที่เก่งกว่านี้มากๆนะครับ deck นี้ให้เป็น deck meme แล้วก็ดูขำๆไปนะครับซึ่งผมอยากแสดงให้เห็นว่าการ์ดอย่าง The First Rider เนี่ยมันก็พอจะมีที่ลงนะครับไม่เหมือนกับการ์ดผู้4ใบอื่นๆนะที่ได้จากกิจกรรมนะครับซึ่งมักจะไม่ค่อยมีที่ลงสักเท่าไหร่เช่นการ์ดอย่างรูเบนเป็นต้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์ผมหน่อยคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าคุณคิดว่า The First Rider นะครับเก่งหรือไม่นะครับแล้วก็ใครยังไม่เคย Subscribe แล้วกด Subscribe ผมหน่อยนะครับทางช่อง Arksylum พยายามจะลงคลิปทุกเช้าแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับถ้าวันไหนว่างๆก็จะมาไลฟ์คุยกับคนดูแล้วก็มาเล่นกับคนดูด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในเกมได้เลยครับผม
เราสามารถที่จะขึ้น top 2,000 ได้ไหมครับ เราสามารถขึ้น top 2,000 ได้ไหมครับ stream นี้นะครับ ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็อยากจะให้ขึ้นได้นะสัก top 2,000 ก็น่าจะเลขสวยอยู่นะครับ เกมนี้เราเล่นตั้งแต่ 3,000 กว่านะครับ เอาจริงก็มาไกลพอสมควรครับ deck นี้มันก็ เหมือนจะมีมครับ แต่มันก็ดันได้ผลดีเกินคาดครับ deck นี้นะ โอ้บวกพลัง2หน่วยครับ ถ้ากอบลินไม่ขึ้นมือ turn หน้าก็จะเล่นสกอร์เปียนก่อนนะครับ แต่ถ้ากอบลินขึ้นมาก็อาจจะคิดอีกทีว่าจะเล่นอะไรก่อนนะครับใน turn หน้า มอแรกครับมอแรก โอเค เล่นสกอร์เปียนครับ มี deck แนะนำขึ้นร้อยไหมครับ จริงๆมันก็ขึ้นร้อยได้หมดเลยนะ ต้องถามคุณบีภูก่อนว่า คอลเลกชันเท่าไหร่นะครับ ลองบอกผมมานะครับคอลเลกชันเท่าไหร่นะครับ ถ้า deck tier 1ตอนนี้ก็ deck Scream Move กับ deck Bullseye มีไหมครับ มี deck Scream Move กับ deck Bullseye ไหมครับ เล่นเฟรีก่อนนะ ลบพลังฮอกกอบลินเป็นลบ11นะครับ แล้วก็ ตัดลบ11ทิ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเล่น Ghost Rider นะครับ ฮอกกอบลินก็จะ ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามพลังลบ11หน่วยครับ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ดึงไปก่อนได้ครับ ดึงตัวอ่อนๆมาหน่อยสิ โอเค สวยครับ ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ครับ ไม่แย่นะ เล่นแคสซันดาโนวาก่อนดีกว่าครับ5,000 กว่าเลยครับ สวัสดีคุณ ix13 นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับน้องชาย มีไหมครับ deck มีไหมครับ deck พวก Scream Move กับ deck Bullseye ทิ้งการ์ดนะครับ เพราะว่า2 deck นี้เป็น deck tier 1นะครับ นะถ้าเล่น deck tier 1ก็โอกาสจะขึ้นร้อยก็ง่ายกว่า deck อื่นเนาะ ถ้าไม่มีก็ต้องไล่ลงมานะ tier list แต่เกมนี้ผมเปิด tier list ให้ดูนะครับ ตอนนี้คุณหมีภูอยู่ rank อะไรครับ บอกผมหน่อย แล้วกวนบอกผมหน่อยว่าคุณหมีภูอยู่ rank อะไรนะครับ ตอนเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูให้นะครับ บอกได้เลยนะครับ rank อะไรนะครับ ตอนนี้ 70เหรอครับได้ครับเดี๋ยวจบเกมนี้เราเปิดให้ดูนะครับ ผมเพิ่งซื้อ Untap Premium มานะแต่ใช้ให้คุ้มนะครับ เป็นไรอีกฝั่งนึงนะครับเรา ดูดก่อนจบจาบโอ้มาเวลบอยโอเคครับ โอเคโอเคโอ้ โหอย่างนี้ยากเหรอครับยากอยู่นะ แอบยากครับ คือผมลง Ghost Rider ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งลงการ์ดตรงนี้แน่เลยครับ อย่างนี้ลงอะไรไม่ได้ครับโอ้ลงนี้ลง Ghost Rider turn ที่แล้วดีกว่าครับ เราลงโมแลกไม่ได้ครับแต่อีกฝั่งก็ลงอะไรไม่ได้ปะ แล้วก่อนนะอีกฝั่งเขามี1ใบนะครับ2ใบ3ใบ4ใบที่ไม่ได้มาจาก deck นะครับถ้าเขามีไอตัวของ ถ้าเขามี Mockingbird เขาจะเล่น Mockingbird ได้2 mana ผมวัดดวงครับ Ghost Rider ครับส่ง-11ขึ้นไป ผมคิดว่า turn นี้เขาจะไม่เล่นอะไรนะครับ นั่นแหละจ้ะ ผมเดาถูกครับเรียบร้อยชนะครับ มันหอมหวานอย่างนี้นี่เองครับชัยชนะครับ <laughs> มันหอมหวานอย่างนี้นี่เองครับ ชัยชนะของเรา เรียบร้อยครับไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ผมเดาว่าเขาได้จะไม่ลงอะไรนะครับเพราะว่าเขาจะเก็บไว้ลง turn สุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ ถือว่าเราเดาถูกนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ คุณเด่นชัยบอกว่าอยากจะสุ่มคอนชูนะครับแหมมีแต่คนรออยากเล่นคอนชูนะน่าจะสนุกนะครับ ผมขาดพี่กอเสียดายตอนนั้นไม่กดเดี๋ยวพี่กอก็กลับมาใหม่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานนะครับคุณวิภพว่าน่าจะลองเล่นดูม2099ต่อครับต้องลองดูครับ มันก็ยังมันโดน nerf ไป2ครั้งความอ่อนไอ้ความเก่งมันก็น้อยลงแต่มันก็ยังพอเล่นได้นะครับ มันยังเป็น deck ระดับ tier 2อยู่นะครับเนี่ย ถ้าเราจะเล่น deck นะผมว่าก็ต้องเล่น deck ที่เป็น deck tier สูงนะครับ deck ที่1 tier 2ก็มีโอกาสที่ทำให้เรา โอ้ snap เลยเหรอครับ ทำไมเขา snap ครับแอนด์แมนเขาไม่ถูกทำลายเหรอครับ ทำไมเขา snap เหรอครับแอนด์แมนเขาไม่ถูกทำลายเหรอครับ เขา เข้มขนาดนั้นเลยครับ ผมว่าเขามีดูม2099แน่เลยครับ เขามีดูม2099แน่เลยครับเขาลงโมแลกได้เรื่อยๆเลยครับ เธอนี้เขาย้ายโล่มาเลนนี้เนาะ เธอหน้าเขาจะย้ายโล่กลับไปเลนไม่ซ้ายก็กลางโอเคเธอหน้าผมจะเล่น Ghost Rider ที่เลนขวานะครับ นะ ใครมีคำถามอะไรสงสัยถามได้เลยนะครับ โอเคผมก็จะเล่น Ghost Rider นะครับเพื่อไปอุดตันนะครับเสก Goblin -3 ไปอุดตันเขาในเลน เขาน่าจะย้ายโล่แล้วเล่นเราเล่น Doom นะผมว่าเขาน่าจะย้ายโล่แล้วเล่น Doom เลนขวาครับผมจะไปอุดตันเลนซ้ายโอ้ไม่หรอครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็อุดได้อยู่ดีครับ เพิ่มไป1ใบอุดให้เขาครับ ไปจ้า ไปแล้วครับ1ใบสวยงามครับ เป็นหินกับเป็น Assemble ครับ Assemble มาดูไม่ต้องผมว่าเขาน่าจะย้ายโล่เข้าเลนขวานะครับแล้ว turn หน้าเขาน่าจะย้ายโล่เข้าเลนซ้ายครับ ผมคิดแบบนั้นนะครับ สวัสดีคุณอีพิกนายครับสวัสดีครับผม ไม่เจอนานนะครับ คุณมีผู้บอกว่าผมตกใจเลยตอน Doom 2099โดน nerf รอบ2มันยังมีความเก่งอยู่ครับ ก็เลยถูก nerf ไป2ครั้งนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจคนเล่น Doom 2099 ด้วยนะครับโดน nerf 2รอบนะครับ น่าจะเหงาพอสมควรครับ ไม่ชนะนะครับเกมนี้ เราเล่นการ์ดได้แค่ใบเดียวด้วยนะครับถ้าเราจั่วได้เซรีนได้ฮาร์สมาร์ทได้แกรนด์มาสเตอร์เนี่ยเรายังมีการ์ดเล่น2ใบนะครับแต่เราจั่วได้ลาฟี่มาเรามีการ์ดเล่นแค่ใบเดียวนะครับ ไม่เก่งพอครับที่จะสู้ต่อไปนะครับ เป็นอิกดราซิลเลยครับ เราเล่น Ghost Rider ตัด Hobgoblin ได้นะครับ อีกฝั่งมีการ์ด10กว่าใบครับ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ธานอสเหรอครับธานอสบวกอากาโมโต้เหรอครับ เป็นธานอสบวกอากาโมโต้หรือเปล่าครับ โอ้โลกิครับโลกิ โอเคสวยงาม โอ้เล่นไม่ได้กันทั้งคู่หรือเปล่าครับแบบนี้ ต้องมาเล่นแคสฟานาโนวาเลนนี้ครับ เลนกลางเนี่ยมันเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับก็เล่นได้แค่แอร์แจ็คใบเดียวนะเลนกลางนะครับ โอ้บอลออฟบาร์ทรัคมาแล้วครับ turn หน้าเขาจะมี mana เยอะมากครับ น่าจะมี8 mana ครับ turn หน้า ผมเล่น Ghost Rider นะครับแล้วก็จะส่ง ตัวของ Hobgoblin -8 เข้าไปในสนามอีกฝั่งหนึ่งนะครับ deck ผมไม่ได้ใส่ชางฉี่นะครับไม่ได้ใส่ตัวของ ไม่ได้ใส่ Shadow King นะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เขา Hobgoblin มาเหมือนกันครับ กับกาเล็กต้าโอเค หนักอยู่นะหนักอยู่ครับ โอเคแต่ผมเล่น แอแจ็คได้ครับ แอแจ็คยืนที่เลนกลางได้สบายครับ แล้วก็ turn หน้าเล่นลาฟี่ได้นะถ้าได้ฮาร์สมาร์ทมากับลาฟี่จะเก่งถ้าได้ฮาร์สมาร์ทมาจะเก่งมากครับ เป็นอากาโมโตะ เป็นอากาโมโตะครับ สกอร์เปียนเหรอครับ แอแจ็คเหรอครับ โอเคชนะอยู่ครับ เกรงนิดหน่อยเกรงนิดหน่อยครับเขาเล่นอะไรออดเขาไม่ได้ดูเลยครับว่าผมเล่นก่อน ผมเริ่มก่อนเขานะครับอะไรออดเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใช้อะไรออดนะแบบเนี้ย ตอนนี้เริ่มแพ้ชนะติดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแรงประมาณ 2,001 เนี่ยผมติดอยู่ประมาณ 2,001 มาสักพักแล้วนะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรง 2,001 กับ 2,000 นะครับอยู่สักพักแล้วนะครับ งั้นเราเล่นแบบนี้ไปเลยนะครับ ไป Ghost Rider บวก Ghost Rider แบบนี้ไปเลยนะครับ จะได้ทิ้ง Hobgoblin แล้วก็เสก Hobgoblin มาเลยครับโอ้วิแคนครับร้ายนะครับ วิแคนจากอลิเชมเหรอครับโอ้วิแคนจากอลิเชมครับ เวอร์ครับเวอร์มากครับ turn แรกก็บินไปเลยครับ Hobgoblin โหเวอร์มากอ่ะมีวิแคนตั้งแต่ turn หนึ่งครับ หนักอยู่นะครับเนี่ยแต่เรา Hobgoblin บินไปแล้วก็ทำให้อีกฝั่งเขาค่อนข้างจะเล่นลำบากครับ turn กลางเลนกลางนะ แต่ turn หน้าเล่น Green Goblin อุดเลนซ้ายเพิ่มได้ครับEnchantress โอเค เป็น Green Goblin อุดน่าจะดีที่สุดครับ ก็ยังพอมีลุ้นชนะอยู่นะเกมนี้นะครับ เรามีลาฟี่กับฮาร์สมาร์ทที่เล่น turn สุดท้ายได้ด้วยนะครับเป็นคู่กัน โอเคเรา Green Goblin บินไปครับพี่เอสันดึงใบเดียวจบเลยครับ โอเคอู้ดึงมาเธอร์เหรอครับดึงมาเธอร์ดีครับ ดึงมาเธอร์ดีนะดึงมาเธอร์ดีครับ โอลาฟี่ดูดไปก่อนเลยแล้วกันครับ โอ้ลีเจียน เล่นแค่ฮาร์สมาร์ทนะครับผมกลัวโดนอะไรออดนะครับ แค่นี้พอนะครับกาแล็กต้าบัฟใครเอ่ย เอเชนโคสันโอเค แล้วตอนนี้ค่อยจบด้วยแอร์แจ็คครับแอร์แจ็คใบเดียวพอครับ เลนนี้แหละครับดีกว่าครับไป ล้อหลอกล้อหลอกครับล้อหลอก ล้อหลอกมาลงเลนนี้ครับ แอมโบ ล็อกจอโอเคชนะได้ครับ คุณเชลโคมถามว่าผลประกอบการดีไหมคุณเอิร์ธเอ็นบอกว่าดูไม่ค่อยเห็นภาพเลยครับเรเดอร์คนแรก ต้องดูนี่ครับ โทษทีครับน้องๆนี่ครับ ดูซะก่อนครับดู win rate ครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะดวงดีนะครับ นี่ครับ อ๋อ 73% นะครับ นี่ครับ 73% นะครับ30 คิวนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงกับเก่งมากครับนะครับแต่ว่า วันนี้อาจจะเจอ deck ที่ แพ้ทางเราบ่อยนะครับ ก็เลย win rate ค่อนข้างดีครับ